รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย
ที่จุดหมาย
Yeah.
โปรดจงมั่นใจที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋ออย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว
ใจใครอย่า
คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ
เท่านั้นผู้ชนะ
โอ้เย่
เฮ้ย
สวัสดีพี่เสกค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อคุณอ๋อคุณอาพิษณุ
คุณอาใครเหยียบเมื่อกี้ใครเหยียบเท้าคุณอาป่ะครับ
ไม่ได้
เอาไม่ได้เหรอ
อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าคุณอาไม่ร้องด้วยแล้ว
ad-lib ad-lib เมื่อกี้นี่มาแบบพิเศษเลยนะ
เธอ แบบพี่เสก
พอโอเยมานี่แบบคุณอาคุณอาชลินมาเลยเมื่อกี้นี้
อ่ะ อ่ะลองฟังอีกรอบถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยฟังไม่ค่อยถนัดเลยเมื่อสักครู่นี้อ่ะ
คนแน่แนวเท่านั้
คนแน่แนว นั้น
น ผู้ชนะ
ช นะ
โอ้เย่
เอ้ย ไม่เพี้ยนเลยครับคุณอาแต่ไม่เข้า
ใช่ ได้
นี่
ได้ได้
ทำไมจะไม่ได้เออ
ซ้อมมาสองอาทิตย์นะ ซ้อมมาสองอาทิตย์
โอเยคำเดียวเนี่ยนะฮะ
อ๋อ ไม่จริงคุณผู้ชมคุณอาซ้อมไม่ถึงหนึ่งนาทีเมื่อกี้อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
สปอร์ตปังปังใช่ค่ะนี่รายการสปอร์ตปังปังจริงๆนะคะ
ไม่ใช่รายการเพลงแต่ใดทั้งสิ้นนะครับผม
ถูกต้องเจอกันทุกวันเสาร์แบบนี้แปดโมงเช้านะคะต้องบอกว่าบรรยากาศสนุกสนานเพราะว่าตอนหลังนี้กันนภัทรมีการจับกีตาร์มากขึ้นค่ะ
ครับ ครับโปรดิวเซอร์รายการบังคับให้ร้องเพลงทุกเทปครับ
แล้วคุณอา อ๋อเหรอบังคับเหรอ
แล้วก็คุณนาก็ถูกบังคับมาเหมือนกัน
โดนกันนภัทรบังคับมาอีกที
ใช่ครับโปรดิวเซอร์เหมือนกันครับ ดูจากหน้าเขาเขาดูจากเสียงเขาเขาเต็มใจร้องมากเมื่อกี้นี้ โอ้เย่
คุณอาแบบสะดวกสบายใจไหมคะตอนนี้
เฮ้ยคุณอาครับ
เฮ้ยคุณอาครับอะไรล่ะ
เดี๋ยวผม ผมจะปั้นคุณอาผมจะปั้นคุณอา
ฮะ
ให้คุณอาร้องมากกว่านี้แล้ววันหนึ่งถ้าคุณอาพร้อมผมจะพาคุณอาไป Golden Song นี่
อุ้ย
เฮ้ยคุณอาร้องได้คุณอาร้องได้
อุ้ยคุณอาหนูว่าคุณอาร้องได้จริง
ใช่
มันตื่นเต้น
ๆ แค่พูดก็ไม่ได้แล้วค่ะตื่นเต้น
แล้ววันนี้นะครับสาเหตุที่เราร้องเพลงผู้ชนะของพี่เสกโลโซเนี่ย
เพราะว่า
เราจะมาพูดถึงช่วงแรกของเราเลย
อ่า
เป็นไงเป็นการเชื่อมเป็นการเชื่อมเกม
สุดยอด
เพราะว่าช่วงแรกของเรานะครับรู้ไปหมดเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของฮีโร่ของเราครับ
ค่ะ
วันนี้ครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันครบรอบสามสิบเจ็ดปีครับ วันคล้ายวันเกิดของคริสเตียโนโรนัลโด
นี
ผู้ช่นะ
โอ้เย่
อย่าแกล้งคุณอา เออ
ชอบลูกคู่ผมจังเลยวันนี้
ใช่ วันนี้ก็เราก็เลยร้องเพลงที่มันจะแบบฮึกเหิมผู้ชนะอะไรแบบนี้
อ่า
เพราะเขาเองก็เป็นแชมป์มาหลายรายการแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับ
รวมไปถึงอีกหนึ่งช่วงด้วยเรื่องดังปังๆกับการตั้งชื่อลูกตามนักกีฬา คุณอามีไหมลูกของเพื่อนๆเราอย่างเงี้ยที่แบบเพื่อนเราไปตั้งชื่อให้ลูกเนี่ยเหมือนกับชื่อคนที่ตัวเองชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีมีถ้าหากว่าชอบนักกีฬาคนไหนที่ชื่อมันน่าสนใจ
โอ้ใช่
อย่างคุณอย่างคุณชื่อ
ชื่อลิลลี่
เออลิลลี่ ลิลลี่นี่ชอบพี่วิลลี่ป่ะครับ
ไม่แม่ชอบดอก
อ๋อดอกลิลลี่
อ๋อดอกลิลลี่
ใช่ค่ะ
อ่า
ดีนะเนี่ย ดีนะเนี่ยที่คุณอารีบพูด
ไม่งั้นจะเป็นดอกอื่น อ่ะนะครับก็เดี๋ยวมาพูดกันส่วนเรื่อง คิว แอนด์ เอ ครับสงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุนะครับ
ค่ะ
ก็ยังถามเรื่องของโรนัลโดเช่นเคยครับผมว่า
ครับ
ค่ะ
สาเหตุที่โรนัลโดนะครับผมประสบความสำเร็จทุกวันนี้เนี่ย
เป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวให้คุณอาคิดคำตอบก่อนรอก่อน
ได้ แล้วเดี๋ยวเจอคุณอาในช่วงสุดท้ายนะคะ
นะครับ
ครับ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณอาไปพักกันแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้ามากับช่วงรู้ไปหมดค่ะว่า ห้า กุมภาพันธ์เป็นวันเกิดโรนัลโดรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างสักครู่ค่ะ
ผู้ชนะ
โอ้เย่
แล้วคุณอา กลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับและนี่คือช่วงรู้ไปหมดครับ ห้า กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ครับครบรอบ สามสิบเอ็ด ปี
ค่ะ
วันคล้ายวันเกิดของคริสเตียโนโรนัลโดครับผม
โอ้โห เป็นสุดยอดนักฟุตบอลของโลกเลยนะคะ
My idol ของผมนะฮะ
ไอดอลเลยใช่ไหม
idol เลยครับ
ชาวโปรตุเกสนะคะและในวันเดียวกันนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของยอดนักเตะอีกคนหนึ่งด้วย
ครับผม
นั่นก็คือเนย์มาร์นั่นเองค่ะ สุดยอดนักฟุตบอลชาวบราซิลแห่งทีม
นี่ พี เอส จี ครับ
หรือ
Paris Saint-Germain
นี่อายุ สามสิบ เองอะ
สามสิบโรนัลโดสามสิบเจ็ดแล้ว
ค่ะ
โหแต่ว่าหุ่นยังเป๊ะมากนะโรนัลโดนะ
ดูแลตัวเองดีมาก
นะครับผมคริสเตียโนโรนัลโดครับเป็นนักฟุตบอลชาวโปรตุเกสนะครับผมแห่งทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้นะฮะ ก็โรนัลโดเนี่ยจริงๆแล้วชื่อของเขาเต็มๆคือคริสเตียโนโรนัลโดนะครับนามสกุลคือโดสซานโตสอเวโรเกิดวันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้าครับ
ที่เมืองมาเดรานะคะ ประเทศโปรตุเกสนั่นเอง คือถ้าเกิดพูดทางชื่อแล้วก็นามสกุลของเขาต่อกันนี่คือยาวมาก คริสเตียโน
ใช่
โรนัลโด โดสซานโตส อาเวโร
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วตอนแรกผมคิดว่าชื่อเขาคือคริสเตียโน
แล้วนามสกุล
นามสกุลคือโรนัลโดไม่ใช่นะคริสเตียโนโรนัลโดคือแค่ชื่อเขา
เออ โห
นะครับโหชื่อยาวมาก
ใช่แต่จริงๆมีที่มานะคะก็คือมาจากคุณพ่อนะคะที่ชื่อว่าโชเซ่ดิเนสอาเวโรค่ะ
อืม
คือคุณพ่อเนี่ยชื่นชอบสำหรับดาราคนหนึ่งมากๆชื่อว่าโรนัลด์เรแกนค่ะเป็นอดีตนักแสดงแล้วก็ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาด้วย
โอ้โหก็เลยตั้งชื่อตั้งชื่อคล้ายๆไอดอลของเขา
คุณพ่อชื่นชอบ ถูกก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อลูกชายก็คือโรนัลโดเนี่ยแหละนะคะแต่
นะครับ ครับอ่ะมาพูดถึงตอนเด็กของโรนัลโดกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าตอนเด็กของโรนัลโดเนี่ยมีฉายาหลายฉายาเลยครับมาที่ฉายาแรกของโรนัลโดนะครับเขาบอกว่ามีฉายาคือเด็กขี้แยครับ
ค่ะ
หรือว่า cry baby เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยโรนัลโดจะชอบจ่ายบอลสวยๆให้เพื่อนยิง
อ่า
แล้วพอจ่ายไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนยิงไม่ได้เขาก็จะแบบเสียดายแล้วก็แบบร้องไห้
ร้องไห้ไม่หยุดเลยทีนี้
ร้องไห้ไม่หยุดเลย
อุ้ยแต่เข้าใจนะ
เข้าใจ
เด็กอะเป็น feel เหมือนแบบเฮ้ยเฮ้ยเราต้องได้อะลูกเนี้ยอะโยนให้เพื่อนอะเพื่อนไปอะเพื่อนทำพลาด
ใช่ ผมเหมือนกันนะ ตอนสมัยเด็กๆผมเล่นตะกร้อ
ค่ะ
ผมจะเป็นเขาเรียกว่าตัวสามเป็นมือตั้งเหมือนพี่สืบศักดิ์อะ
อ่า
เวลาฝั่งนู้นตบมาแรงๆอะแล้วผมงัดขึ้นมาได้อะแล้วตั้งให้เพื่อนสวยๆอะแล้วเพื่อนทำติดเน็ตอะ แต่ผมไม่ร้องไห้นะผมด่าเพื่อน
อุ้ย
อันนี้เรียก crazy baby
<laughs> Crazy baby เป็นบ้าไปเลย
แล้วก็ถูกถูกโค้ชด่า
อ่ะยังมีอีก กดด่าเลยว่า
ว่าถ้าคุณเล่นอย่างเงี้ยใครจะไปเล่นกับคุณได้คุณต้องห้ามโมโหเพื่อนคุณเก่งจริงแต่ว่าคุณต้องแบบ
อ้าว อ๋อเอาแล้วทำไมคุณไม่เป็นตัวที่แบบไปฝั่งนู้นอ่ะเออตัวฟาด
อยู่กับเพื่อนให้เพื่อนรัก ฟาดเหรอขาผมสั้น พอใจยัง คุณพอใจในคำตอบผมหรือยัง
ไม่ตั้งใจเลย
ฉายาต่อไปเลย
โอเคได้ฉายาต่อไปนะคะฉายาแปลเป็นไทยคือผึ้งน้อย
ครับ ตัวหนึ่งนี้
เหมือนเลยอะแต่งตัวมา
เฮ้ย แต่งตัวรับฉายาใหม่ของโรนัลโด
ใช่ค่ะผึ้ง
ทำไมถึงเป็นผึ้งน้อยครับ
Little Bee ที่เขาเรียกกัน
อืม
Little Bee นะคะเพราะว่าเวลาเล่นฟุตบอลเนี่ยไม่มีใครสามารถแย่งบอลจากโรนัลโดได้เลย
โหอันนี้จริง
อย่างเงี้ยไวมาก
เขาสับขาแบบหลอกคู่ต่อสู้ได้แบบว่า ผมยังตาลายอ่ะคนดูยังตาลายอ่ะแล้วคนที่ไปเล่นด้วยอ่ะเขาจะไม่งงได้ยังไง
ใช่ไหม งงอ้าวอ้าวลูกไปไหนแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมซึ่งโรนัลโดนะครับ
เออ
โตมากับครอบครัวที่ยากจนครับผมซึ่งตอนแปดขวบนะครับโรนัลโดเนี่ยเขาเริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมอาโดรินยาครับทีมสมัครเล่นในบ้านเกิดของเขา
ค่ะ
ซึ่งคุณพ่อเขาเนี่ยเป็นคนที่ดูแลชุดแข่งให้
อืมแล้วคุณพ่อเนี่ยก็เสียชีวิตลงนะคะตอนที่อายุเนี่ยห้าสิบสองปีนะคะจากพิษสุราแล้วตอนนั้นเนี่ยโรนัลโดอายุยี่สิบเอง
ครับ โอ้โห
นี่ไงเลยเป็นที่มาว่าทำไมโรนัลโดเนี่ยเขาถึงไม่ดื่มสุราเลยไม่ดื่มแอลกอฮอล์เลย
เพราะว่าเขาก็แบบไม่อยากเป็นเหมือนพ่อเนาะไม่อยากต้องมาเสียชีวิตเพราะว่าเรื่องของสุรา
ไม่อยาก คือเขาฝังใจแล้วจำภาพที่คุณพ่อตอนเสียชีวิตในปีสองพันห้าได้ไม่สูบบุหรี่ด้วย
ครับ อืม โอ้อันนี้ชอบมาก
ดีมาก
เป็นนักกีฬาที่มีวินัยดีมากนะครับผมไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่มีรอยสักที่ตัวด้วย
ค่ะ
เพราะว่าโรนัลโดเนี่ยอย่างที่บอกอย่างที่เคยบอกไปว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบบริจาคเลือด
อืม
ซึ่งคนที่บริจาคเลือดเนี่ย เขาจะต้องมีร่างกายที่สะอาดเนาะแล้วก็
สักไม่ได้เจาะไม่ได้อืม
ใช่คนที่สักเนี่ยต้องเว้นระยะประมาณหนึ่งปีเขาก็เลยไม่ไม่สัก
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะแล้วโรนัลโดเนี่ยเคยบอกอย่างนี้ด้วยนะคะว่าเดวิดเบคแฮมเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ได้รับการชื่นชมอยู่เสมอว่าแต่งตัวดีเป็นผู้สร้างกระแสแฟชั่นแล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเครื่องแต่งกายหลายยี่ห้อเนี่ย
ครับ
โรนัลโดพูดเองว่าเดวิดเบคแฮมมีอิทธิพลกับการแต่งตัวของเขานะการแต่งตัวไงการแบบ
อ่า
ดูเท่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ โอ้เท่จริงๆคนนี้คือไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีเขาก็ยังหล่อเท่เสมอ
เท่มาก สาวกรี๊ดอ่ะ
จริงครับผมแต่ว่าโรนัลโดเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ต้องการเลียนแบบการแต่งตัวของใคร
อื ม ค่ะ
เพราะว่าเขามีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับผมโดยพูดถึงการแต่งตัวของเขาว่าไม่จำเป็นต้องแต่งตัวตามใครที่ไหนนะครับหรือว่าพูดถึงทุกคนแหละว่าใครที่ชอบแต่งตัวตามคนดังคนอื่นนะครับผมแล้วก็ให้คิดว่าแบบเราก็มีสไตล์ของตัวเองอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร
ค่ะ
นะครับไม่จำเป็นต้องให้ใครชมว่าเราไปแต่งตัวเหมือนคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยฮะ
ใช่เพราะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะรู้สึกดีแล้วก็รู้สึกมั่นใจเนี่ยให้มันเกิดจากตัวเองไม่ใช่ไปแต่งตัวเหมือนคนดังแล้วคนอื่นเนี่ยเขาจะมาชมเราเหมือนกับที่ไปชมคนดังอันนั้นน่ะไม่ใช่
อืม ใช่ครับซึ่งโรนัลโดเนี่ยนะครับผมก็มีความสนใจเรื่องของแฟชั่นเหมือนกันครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยนะฮะเขาก็มีแบรนด์ของตัวเองคือแบรนด์ ซี อาร์ เซเว่น
ค่ะ
ทำทั้งชุดชั้นในกางเกงในของเขานะครับมีกางเกงยีนด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีถุงเท้า
อืม
เป็นแบรนด์ของตัวเองนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยเคยมีคำถามถามโรนัลโดเหมือนกันว่าการเป็นดีไซเนอร์เสื้อผ้ากับการเป็นนักฟุตบอลเนี่ยมันมีความคล้ายกันยังไงโรนัลโดเขาตอบอย่างนี้นะคะว่ามันมีจริยธรรมในการทำงานเนี่ยคล้ายกันว่าไม่ใช่จับพลัดจับผลูจะมาเป็นนักฟุตบอลไม่ใช่จับพลัดจับผลูจะไปเป็นดีไซเนอร์ทุกอย่างเนี่ยต้องฝึกฝนจนมีความชำนาญ
โอ้อันนี้ดีมาก
อืม
คือผมชอบอย่างหนึ่งของโรนัลโดคือเป็นคนที่ไม่ฉาบฉวยอ่ะเป็นคนที่จะทำอะไรก็ตามคือมีความจริงจังตั้งใจเพื่อจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่แบบอยู่ดีตัวเองดังแล้วอ่ะเฮ้ยอยากทำอันนี้ก็คือทำแต่เขาต้องศึกษาที่มาที่ไปก่อนว่าจะทำยังไงให้ไปถึงจุดนั้นได้
อืม ถูกซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากจริงๆนะคะเราเนี่ยสามารถเอาไปปรับใช้ได้กับทุกอย่างในชีวิตเลย
โอ้โห ใช่ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นการแบบแข่งกีฬา เป็นนักกีฬา แต่ทำธุรกิจทำงานทุกอย่างอะถ้าเกิดว่าเราทำด้วยความชำนาญ ด้วยความที่แบบฝึกฝนทักษะแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะผลงานเดี๋ยวมันจะออกมาดีเยี่ยมเอง
เหมือนกับคุณเดียเป็นต้น
คุณด้วย
ครับผมช่วงหน้าครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องของการตั้งชื่อตามนักกีฬาในช่วงเรื่องดังปังๆครับผม
อ๋อ ค่ะ
บางคนนะฮะตั้งชื่อลูกเป็นเหมือนนักบอลคนนี้เพราะว่าเขาชื่นชอบมาก
ค่ะ อืม
นะครับผมจะเป็นยังไงช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
สนับสนุนโดยทีวีไดเรกชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
กลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับและนี่คือช่วงเรื่องดังปังๆนะฮะกับการตั้งชื่อลูกตามนักกีฬา
หรือว่าการตั้งชื่อลูกตามคนดังเนี่ยแหละ
อ่า
อ่ะดูอย่างในช่วงที่แล้วนะคะ ที่เราบอกว่าชื่อโรนัลโดของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยมาจากคุณพ่อเขา
อ่า
ที่เขาชื่นชอบโรนัลด์เรแกนนะคะ อดีตนักแสดงแล้วก็ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ก็เลยตั้งชื่อลูกตามฮีโร่ในดวงใจของเขา
ถูกต้องครับอย่างชื่อโรนัลโดนะครับผมเป็นภาษาโปรตุเกสครับเป็นที่นิยมมากมานาน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีแล้วชื่อนี้
โห
นะครับ รวมไปถึงประเทศบราซิลด้วยบราซิลก็จะมีไงโรนัลโดเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ก็คือเป็นความนิยมในตัวโรนัลโดครับเป็นคนที่แบบเก่งอ่ะมีความสามารถหล่อด้วยทำให้พ่อแม่เนี่ยหลายคนต่างประเทศอื่นๆก็มีการนำชื่อของลูกตัวเองเนี่ยมาตั้งชื่อตามโรนัลโดเหมือนกัน
คือแม้กระทั่งประเทศนั้นเนี่ยไม่ได้พูดภาษาโปรตุเกสแต่ก็อยากจะตั้งชื่อลูกว่าโรนัลโด
ครับ ใช่เพราะว่ามีเขาเป็นแบบ
ไอดอลเนาะ
โหไอดอล
เออชื่นชอบมากๆนะคะ แล้วจากสถิติค่ะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะที่ประเทศอังกฤษเนี่ยก็มีเด็กเกิดใหม่ที่ได้รับการตั้งชื่อว่าโรนัลโดเนี่ยห้าคนเห็นไหมที่อังกฤษใครพูดโปรตุเกสไม่มีแต่ตั้งชื่อลูกว่าโรนัลโด
ครับ อ่า ไม่มี เออ เพราะว่าชอบโรนัลโดจริงๆ
ชอบมากนะคะ
นะครับสำหรับเรโอเนลเมสซี่ครับเป็นอีกหนึ่งชื่อครับที่หลายคนก็ชื่นชอบเหมือนกันแล้วก็เป็นนักเตะที่โด่งดังไม่แพ้โรนัลโดเนาะ
ค่ะ
นะครับอย่างเรโอเนลเมสซี่นะฮะเมื่อปีที่แล้วครับไม่มีพ่อแม่คนไหนตั้งชื่อเด็กว่าเมสซี่
อ้าว ทำไมอ่ะ
โรนัลโดมาอยู่แมนยูไง
อ๋อ
ตอนนี้
อ๋อ
อ่าแล้ว มันเหมือนพอโรนัลโดกับเมสซี่เนี่ยมันเป็นแบบสองคนที่แบบแข่งขันกันมาตลอดนึกออกไหม
อืม
เออแล้วเมสซี่เขาไม่เคยมาอยู่ลีกอังกฤษเลยอะไรเงี้ยครับ
หรือเป็นเพราะผู้หญิงชอบโรนัลโดมากกว่าด้วยปะด้วยความหล่อด้วยความอะไรอย่างงี้ด้วยปะ
อ่าเป็นไปได้เป็นไปได้
เออนะคะแต่ทีนี้มองย้อนกลับไปในปี
อืม
สองพันเจ็ด ที่อังกฤษเนี่ยชื่อของโรนัลโดเนี่ยถูกนำมาใช้ตั้งให้ทารกที่เกิดใหม่เนี่ยยี่สิบเอ็ดคน แล้วในปีนั้นน่ะเขาคว้าแชมป์รายการแรกของตัวเองกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นี่
โอ้โห นี่ไงคือที่มาของคนอังกฤษที่นำ
จริงๆ
ชื่อลูกตัวเองมาตั้งชื่อโรนัลโดผมว่าอันนี้เป็นที่มาสำคัญเลยนะ
อิทธิพลจากการแบบชนะอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะ
ใช่ครับ
สุดยอด
และสำหรับชื่อของเมสซี่นั้นนะครับเพิ่งมีการนำชื่อมาตั้งชื่อให้กับเด็กทารกเกิดใหม่ที่อังกฤษนะครับผมในปี สองพันเก้า โดยในปีนั้นนะครับเด็กทารกเกิดใหม่ทั้งหมดหกคนชื่อเมสซี่
อืมเริ่มมีแล้วใช่ไหมคะ
อืม ครับ
นับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะคะเมืองโรซาริโอค่ะที่อาร์เจนตินาเมืองเกิดของเมสซี่เนี่ยทางการของเมืองโรซาริโอเนี่ยมีการสั่งห้ามเลยนะ
ครับ
สั่งห้ามตั้งชื่อเด็กที่เกิดใหม่เลยค่ะว่าเมสซี่
เออ
ห้ามตั้งอีกเพราะว่ามันเป็นชื่อที่ได้รับความนิยมมากในเมืองนั้นคือแบบพ่อแม่อะไรตั้งชื่อให้ลูกว่าเมสซี่เต็มไปหมดเลยตอนนั้นแล้วทางการ
คือคือกลัวว่าแบบโตขึ้นมาจะสับสน
สมมุติว่าคุณครูแบบว่าเช็คชื่อใครมาเมสซี่เฮ้เฮ้ yes yes เดี๋ยวมันต้องมีสร้อยอีกเยอะไงเพราะฉะนั้น
เออมันต้องมีสร้อยอีกเยอะก็เลยกลัวการสับสน
ทางการเขาเลยออกคำสั่งไปอย่างนี้เลยนะคะว่าห้ามตั้งแล้วหลังจากนี้ไปห้ามตั้งชื่อลูกว่าเมสซี่อีกนะคะ
ครับ ครับผมดังนั้นเนี่ยเด็กที่เกิดในเมืองโรซาริโอครับพ่อแม่ไม่สามารถตั้งชื่อลูกว่าเมสซี่ได้อีกต่อไป
ค่ะ
นะครับซึ่งทางการเนี่ยก็ให้เหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งว่าเมสซี่ไม่ใช่ชื่อต้นครับ แต่เป็นนามสกุล
อ๋อ
เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่จะได้ไม่ต้องตั้งชื่อว่าเป็นเมสซี่
เออแบบมันไม่ใช่ชื่อนะทุกคนเออมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจอีกก็คือวันที่
ใช่ครับผม
สิบเอ็ด มิถุนายนปี สองพันสิบ ค่ะมีสามีภรรยาคู่หนึ่งในเมืองโบรมฟอนเทนนะคะที่แอฟริกาใต้ค่ะตั้งชื่อลูกแฝดเกิดใหม่ของตัวเองว่า
ครับ
South Africa และเม็กซิโก
ซึ่งสาเหตุที่เขาตั้งชื่อลูกแฝดสองคนนี้ไว้แบบนี้นะครับเพราะว่าในวันที่ลูกเกิดเนี่ยครับเป็นวันที่การแข่งขันฟุตบอลโลกคู่แรก
ค่ะ
ระหว่างทีมเซาท์แอฟริกากับทีมเม็กซิโก
ค่ะ
และเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งก็เลยตั้งชื่อลูกทั้งสองคนนี้เป็นชื่อทีมประเทศชาติ
อ่ะเสมอกันนะลูกเงี้ยเหรอ
ที่แข่งกันในวันนั้นเออมีที่มาที่ไปนะครับผม
โอ้โห
และเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผมมีพ่อแม่ชาวอังกฤษครับเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของทีมเบอร์ลี่ครับตั้งชื่อลูกตัวเองตามนามสกุลของผู้เล่นตัวจริงสิบเอ็ดคนและสำรองอีกสามคน สิบสี่คนน่ะ
แล้วนามสกุลด้วยอ่ะ
นามสกุลด้วยไม่ใช่ชื่อด้วย
ลูกกี่คนอ่ะ
ลูกคนเดียวตั้งชื่อลูก ทั้งทีมคือ สิบเอ็ด คนรวมสำรองอีก สาม คน โดยชื่อของเขานะครับยาวมากครับคุณผู้ชมครับตั้งใจฟังนะครับ
ครับ
ชื่อของเขาคือเจนเซนเจอเล็กซานเดอร์ไบกี้คาริโซดัฟอิเลียดฟ็อกอเวลูโมเมอร์นี่เมียสแพทเทอร์สันทอมสันวาเลสเพรสตัน
โอ้ยตายแล้ว เรียกเพื่อนว่าอะไรอะ
แต่ว่าเขาก็บอกว่าให้เรียกชื่อลูกเขาย่อๆว่า เจ เจ
อ๋อเจเจ
ไม่แต่ว่าผมว่ายาวอย่างเงี้ยมีผลต่อเด็กเหมือนกันนะนะครับ
โอ้แล้วในบัตรในอะไรเวลาลูกเขาต้องเขียนชื่อเต็มทำยังไงอะ
บัตรประชาชนเขาต่อให้มันยาวขึ้นได้ไหมอะ
เมื่อยมือแทนเลยอะ
จริงไหม
นี่ไงอย่างนี้เลยนะคะการตั้งชื่อลูกเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ว่าพ่อแม่ไม่ควรตั้งชื่อลูกตามความสนุกหรือว่าคึกคะนองหรือตามความชอบของตัวเองเพราะจากการศึกษาของ
ครับ
Northwestern University ที่สหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าชื่อลูกมันมีผลต่อความสำเร็จในหน้าที่การงานตอนโตขึ้นด้วยนะ
เอออันนี้ผมว่าจริง
อย่ามาตั้งด้วยความสนุกสนานคึกคะนองนะคุณแม่คุณพ่อทั้งหลายคือลูกที่ถูกตั้งชื่อแปลกไม่เหมือนใครเพื่อให้ดูโดดเด่นสะกดยากเนี่ยบางทีโตขึ้นเนี่ยเขาอาจจะสูญเสียความมั่นใจเอาง่ายๆชื่อลิลลี่อย่างเงี้ยตอนเด็กๆยังไม่ชอบชื่อตัวเองเลยนะ
เอ้าจริงเหรอ
เพราะว่าชอบโดนล้อเพราะอยู่โรงเรียนไทยใช่ป่ะ
อ่า ครับ
แล้วเพื่อนชอบเรียกแบบวิลลี่บิลลี่อะไรอย่างเงี้ยเชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือของผมก็หมด
คือเพื่อนจะไม่เรียกชื่อลิลลี่เลย
ของผมก็เหมือนกันนะพ่อแม่ตั้งชื่อว่านภัสอย่างเงี้ย
ทำไมชื่อเท่ออกทำไม
หงุดหงิดอ่ะคือทำไมไม่เป็นณเดชน์คือเราไม่เข้าใจไว้ว่า มันก็หงุดหงิดอ่ะ
รายการหมดเวลายัง
คือเป็นว่าชื่อ <laughs> มีอิทธิพลต่อการที่เด็กจะเติบโตมานะครับผมแล้วก็ทำให้การทำงานการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยมันมีผลแล้วกัน
จริง ใช่เพราะฉะนั้นเนาะดูลูกด้วยแล้วก็คิดถึงลูกตอนโตขึ้นด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เนาะ ใช่ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้กับคุณอาพิศณุแล้วค่ะนี่เจอกันอีกครั้งค่ะคุณอา
แทนแท น
ครับ
ถามคุณอาเลยครับว่า โรนัลโดนะครับเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จมากๆแล้วผมคิดว่า น่าจะเป็นไอดอลของหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะฮะ
ครับ
เลยอยากรู้ว่าอะไรที่พาเขามาถึงจุดนี้ได้ครับคุณอาคิดว่า
ความเป็นมืออาชีพความมีวินัย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวินัยของการเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอล
ครับ
วินัยของสามีวินัยของพ่อ วินัยของมนุษย์
โหน่าหลงไหลอ่ะ
ขนลุกเลยเนี่ย
โอ้วินัยสามีด้วยอ่ะอืม
ที่นั่นสามีด้วย
การเราชอบโรนัลโดเพราะอะไร
เขาไม่ได้เป็นแค่นักฟุตบอลนะครับคือเวลาที่เขาลงไปแล้วมัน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 น่าดูไปหมดอะทั้งลีลาเขาทั้งรูปร่างเขา รูปเออนั่นแหละครับผมชอบทุกอย่างเลยไม่รู้เพราะอะไร
ถ้าหากว่าให้ถอดเสื้อเล่นฟุตบอลได้ผมว่าคนดูจะดูมากขึ้นอีกด้วย
อยากไปที่จริงเลยอะค่ะคุณอาถ้าถอดเสื้อเล่นได้
จริงครับ จริงครับ คือถ้าผมเป็นกรรมการอะแล้วกติกากติกาคือถ้าถอดเสื้อโดนใบเหลืองใช่ไหมผมไม่ให้ใบเหลือง ผมชอบ
หรอเป็นผู้ชายก็ชอบดูเหรอ
ผมปล่อย เวลายิงเข้าไงถอดเสื้อปุ๊บเฮ้ยเซ็กซี่ว่ะไม่ต้องให้ใบเหลืองดีกว่า
เป็นผู้ชายก็ชอบเหรอ
คือถ้ารูปร่างแบบนั้นก็น่าดูนะ
โหคุณ
อ๋อ
ผมเองก็ยังชอบดูคือผมไม่ได้เป็นแฟนโรนัลโดเพราะผมเป็นแฟนเมสซี่
ค่ะ
แฟนนักฟุตบอลบราซิลหลายคน แต่ว่าไม่เคยไม่ชอบโรนัลโด
ไม่เคยไม่ชอบด้วยอืม
อืม
แต่รักอย่างคลั่งไคล้อย่างชอบมากๆแต่ไม่ไม่ไม่เท่ากับเมสซี่
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
น้องเดียชอบชอบใคร
ของเดียจริงๆเป็นนักวิ่งอ่ะจริงๆอ่ะเมื่อก่อนก็มีความแบบคือตอนนี้ก็ยังชอบโรนัลโดในบางบางมุมอย่างที่คุณอาบอกเหมือนกันอย่างเช่นชอบที่เขาชอบกลับไปช่วยเหลือคนที่เคยแบบดูแลเขาตอนเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ใช่
เหมือนเขาไม่เคยลืมคนที่มีบุญคุณกับเขาเนี่ยจะ
อืม
ใช่
ชอบนิสัยของเขามากๆมันจริงๆมันคล้ายกับคิปโชเก้คนที่เดียชอบคือเป็นนักวิ่งมาราธ
โอ้นักวิ่ง
โอ้โ
อน
มาราธอน
ห
ใช่ค่ะคือคิปโชเก้เนี่ยเขาก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าเวลานักข่าวมาถามเขาว่าแบบความสำเร็จอันเนี้ยคุณฝึกขนาดไหนคุณทุ่มเทขนาดไหนเขาจะพูดถึงทีมงานด้วยทุกครั้งไม่เคยพูดถึงตัวเองคนเดียวอะไรเงี้ยค่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่า
อืม เพราะเบื้องเบื้องหลังความสำเร็จของทุกคนน่ะต้องมีคนอยู่ข้างหลังมากมาย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่แล้วมันเลยรู้สึกว่าแบบเออเขาถ่อมตัวแล้วเขาก็มีความขยันความพยายามแล้วเขาใช้ชีวิตสมถะมากค่ะคุณอาซึ่งปกติแล้วอ่ะในบ้านเขาอ่ะเหมือนเท่าที่เดียเหมือนเคยแบบศึกษามาว่าคนที่ได้เหรียญรางวัลเกี่ยวกับการวิ่งน่ะในเคนยาในพวกเนี้ยคนจะเทิดทูนมากเหมือนเป็นเทวดา
ครับ
อืม
ถึงขั้นว่าบางทีไปขอเลิกในการแบบเลิกทำบุญหรืออะไรต่างๆในบ้านจากเขาใช่เพื่อจะมาขออะไรจากเขาจนแต่ว่าเขาอ่ะบอกว่าไม่ต้องเขาเป็นคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาถ่อมตัวมากชอบมากค่ะ
จากเขาเหรอ โห
อืม
อืม
เพราะโรนัลโดเนี่ย
น่ารัก
นี่อายุสามสิบเจ็ดแล้ว
สามสิบเจ็ดแล้วครับวันนี้สามสิบเจ็ดเต็ม
เล่นกองหน้า คนสามสิบเจ็ดเล่นกองหน้าเนี่ยเป็นเรื่องประหลาดมากว่ามันไม่ใช่หาง่ายๆนะ
ครับ
ถ้าโรนัลโดเป็นผู้รักษาประตูอายุสามสิบเจ็ด สามสิบแปดถือเป็นเรื่องธรรมดาแต่
ใช่
คนที่อายุสามสิบเจ็ดต้องใช้ความเร็วใช้ปฏิกิริยาที่ฉับพลันมากเนี่ย
อืม
อืม
ถ้าฟิตไม่ถึงมันไม่มีทางทำได้
อืม
นอกจากนั้นยังต่อยอดทำธุรกิจประสบความสำเร็จอีก
ใช่
คนที่ประสบความสำเร็จทุกมุมทุกด้านทุกแง่ของชีวิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่วินัยเป็นสิ่งสำคัญมาก
สักวันหนึ่งครับคุณอา
จะเป็นนักฟุตบอลระดับโลกให้ได้เหรอ
จะไปขอลายเซ็นโรนัลโดสักวันหนึ่ง
อ๋อ พี่ฝากด้วยอันหนึ่ง
เอาละครับนี่ก็เป็นแง่คิดดีๆนะครับผมที่เราได้รู้ว่าการที่โรนัลโดจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบเขาหล่ออย่างเดียวเขาเก่งอย่างเดียวแต่ว่าเขามีทุกอย่างอ่ะเขามีความเอ่อมีวินัยีมีความมุ่งมั่นมานะต่อสู้กับทุกอย่างมานะครับผมแล้วก็นิสัยดีด้วยอย่างที่บอก
ใช่ นิสัยด ถูก นะคะ ใช่ค่ะอ่ะวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะจากคุณอาพิศณุนะคะขอบคุณ
ครับ ขอบคุณมากนะคร
ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะ
ับ แล้ววันนี้นะครับเวลาของรายการหมดลงแล้วครับพบกันใหม่กับพวกเราครับผมทุกวันเสาร์แปดโมงตรงทางช่องวันแห่งนี้กับรายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง
วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ